สวัสดีค่ะ topsib ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คือหนึ่งในบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดของโลก เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ข้างกายจึงต้องมีกลุ่มคนมีฝีมือดี คุ้มครอง ที่เราเรียกกันว่า ซีเคร็ท เซอร์วิส คอยดูแล นอกจากเรื่องพื้นฐานแล้ว ยังต้องงัดกลยุทธ์สุดเจ๋งมาใช้กันด้วย เชื่อว่าถ้าคุณเห็นสิ่งที่พวกเขาทำ รับรองได้เลยว่าจะต้องอึ้งทึ่งกันแน่นอน ต้องเรียนศิลปะการต่อสู้ของรัสเซีย เป็นถึงหน่วยอารักขาประธานาธิบดีทั้งที นอกจากจะต้องใช้อาวุธต่างๆให้เก่ง จนต้องยกนิ้วให้แล้ว อีกสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องพกติดตัวมันเลยก็คือ ฝีมือการต่อสู้และป้องกันตัว ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะมาอยู่เคียงข้างบุคคลสำคัญได้ ฝีมือต้องดีเยี่ยมกว่าหน่วยอื่นอยู่แล้ว และสิ่งที่ฝึกกันไม่ใช่ยูโดหรือเทควันโดนะคะ แต่เป็นศิลปะการป้องกันตัวของรัสเซียที่เรียกว่า Systema Spetsnaz ส่วนเหตุผลที่ต้องร่ำเรียนก็เพราะว่าวิชานี้เน้นการโจมตีด้วยมือเปล่าเป็นหลัก ใช้สำหรับรับมือกับสถานการณ์รุนแรงได้ทุกรูปแบบ เช่น การโจมตีด้วยอาวุธหลายชนิดพร้อมๆกัน โดยในการฝึกฝนนั้นจะเน้นไปที่หลักการควบคุมร่างกายทั้ง หก ส่วน ได้แก่ ข้อศอก คอ เข่า เอว ข้อเท้าและไหล่ เข้าโจมตีจุดสำคัญเพื่อล้มคู่ต่อสู้ให้เร็ว และแม่นยำที่สุดจนไม่สามารถลุกขึ้นมาเล่นตุกติกอะไรได้อีกเลย รู้แบบนี้แล้วอย่าไปแหย่มกับพวกเขาเชียวนะ เจ็บตัวขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะ สวมแว่นตาดำเสมอ อิมเมจบุคคลคุ้มกันสุดเท่ของประธานาธิบดี หรือผู้นำชาติ ร้อยทั้งร้อยต้องนึกถึงกลุ่มชายร่างกำยำใส่สูทสวมแว่นตาดำกันทุกคนแน่ๆ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมทุกคนต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วย ไม่ร้อนกันบ้างหรือไง เอาจริงๆ พวกเขาไม่ได้แต่งตัวเพื่อกระชากใจสาว หรือแค่ให้ดูเท่เท่านั้น แต่เหตุผลสำคัญก็คือการทำงานค่ะ โดยเฉพาะแว่นตาดำนี่จัดเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย เนื่องจาก ซีเคร็ท เซอร์วิส ใช้เพื่อบังสายตาของพวกเขา เวลาต้องการรักษาความปลอดภัยกลางแจ้ง ท่ามกลางฝูงชนเยอะๆ จะได้จับตามองผู้ต้องสงสัยได้แบบเนียนๆ นอกจากนี้ยังป้องกันและช่วยมองเห็นท่ามกลางแดดจ้าได้ง่ายขึ้น ถ้าเข้ามาในตัวอาคาร หรือวันไหนไม่มีแดดก็ไม่ใส่ค่ะ ความจริงพี่ๆก็ใส่กันแทบตลอดเวลาอยู่แล้ว น่าจะผลิตแว่นให้สแกนหาคนร้าย หรือไม่ก็เป็นอาวุธลับได้แบบในหนังไปเลย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของท่านผู้นำไง พวกเขาต้องไปก่อนประธานาธิบดีเสมอ คนสำคัญของโลกจะก้าวขาไปไหนกันที่ จัดว่าเป็นเรื่องสำคัญระดับชาติ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องยกหน้าที่นี้ให้ ซีเคร็ท เซอร์วิส เลยค่ะ เพราะพวกเขาจะสำรวจพื้นที่ก่อนล่วงหน้าเสมอ ขนาดแค่ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนประถมใกล้ๆ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจความเรียบร้อยทุกตารางนิ้ว ตั้งแต่โถงทางเดินไปจนถึงห้องน้ำ แม้แต่ตู้เก็บของยังไม่เว้น หรือถ้าต้องเดินทางข้ามรัฐ ก็จะมีการเฝ้าระวังทุกอย่าง บนถนนทุกสายที่จะเดินทางผ่าน ง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่ประธานาธิบดีเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ ซีเคร็ท เซอร์วิส จะล่วงหน้าไปก่อนเป็นเดือนๆ เพื่อประสานงานกับหน่วยงานท้องถิ่น ทำให้การเดินทางเรียบร้อยปลอดภัยที่สุด นอกจากนี้พวกเขายังเคลียร์น่านฟ้าสนามบินในช่วงที่ผู้นำเดินทางมาถึง รวมไปถึงเรื่องจัดคาราวาน ขบวนรถยนต์นำทางภายในเมือง สำรวจหาโรงพยาบาล และสถานที่หลบภัย เพื่อในกรณีที่มีการบุกโจมตี หรือเหตุไม่คาดฝันอีกด้วย เป๊ะทุกระเบียดนิ้วแบบนี้ รับรองว่าประธานาธิบดีปลอดภัยหายห่วงแน่นอน พกถุงโลหิตไปด้วยทุกที่ ถ้านึกถึงสิ่งที่บอดี้การ์ดมักพกติดตัวอยู่เสมอ เราคงจะนึกถึงสารพัดอาวุธเอาไว้ป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับ Secret Service หน่วยงานที่ต้องป้องกันบุคคลสำคัญระดับชาติ ไม่ได้มีอะไรแค่นั้นแน่นอน โดยเฉพาะกลุ่ม พี พี ดี หรือกองคุ้มครองประธานาธิบดี ซึ่งมีหน้าที่ดูแลปกป้องผู้นำประเทศ และครอบครัวโดยตรง พวกเขาต้องมีหน้าที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่าง ก็คือต้องมีถุงโลหิตกรุ๊ปเดียวกับประธานาธิบดี ติดไปด้วยทุกที่ แต่ไม่ได้พกติดกระเป๋าทุกคนหรอกนะ จะเก็บไว้ในขบวนรถยนต์นำทาง อย่างมิดชิดต่างหากล่ะ ส่วนเหตุผลที่ต้องมีก็เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดปัญหาเวลาโลหิตขาดแคลนในกรณีที่ต้องถ่ายโลหิตฉุกเฉินไงล่ะ นอกจากนี้ทุกคนในหน่วยดังกล่าวยังได้รับการฝึกปฐมพยาบาลฉุกเฉินแบบพิเศษที่เรียกว่า ten minute Medicine มาเป็นอย่างดี เพื่อรักษาอาการหรือยื้อชีวิตของผู้นำพวกเขาให้ปลอดภัยก่อนจะส่งต่อไปถึงมือแพทย์นั่นเอง เอาเป็นว่ามีพวกเขาข้างกายก็หายใจปลอดโปร่งโล่งสบายได้แล้วล่ะค่ะ ตรวจสอบอาหารและเครื่องดื่มก่อนทุกครั้ง ใครว่าการเป็นผู้นำจะสบายเสมอไป จะทำอะไรต้องระแวดระวังไปซะทุกอย่าง แม้แต่อาหารการกินเองก็เถอะ จะหยิบเข้าปากตอนนั้นเลยก็ทำไม่ได้ ต้องผ่านสายตาของ Secret Service ก่อนเสมอ โดยพวกเขาจะตรวจสอบตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียม ไปจนถึงเครื่องปรุงอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเล่นตุกติก และส่งผลต่อชีวิตของคนที่คุ้มครองอยู่ นอกจากนี้เวลาที่ประธานาธิบดีต้องเดินทางไกล จะมีกลุ่มกุ๊กและพนักงานเสิร์ฟเดินทางไปด้วย เพื่อปรุงอาหารให้ หรือถ้าผู้นำจำเป็นต้องไปงานเลี้ยง เพื่อเก็บภาพการฉลองบนโต๊ะอาหาร เขาจะไม่ทานอะไรบนโต๊ะนั้นเลย แต่เชื่อไหมคะ ทั้งๆที่คุมเข้มขนาดนี้ ยังมีข่าววงในหลุดมาว่า ประธานาธิบดีสั่ง Secret Service ให้สั่งพิซซ่ามาซะงั้น โดยสั่งให้ไปส่งที่อยู่ใกล้ๆแทน เพราะทางร้านจะได้ไม่รู้ว่ามาส่งให้ใคร อย่างว่าแหละ ของอร่อย ใครจะห้ามใจไหวละเนอะ วิเคราะห์ลายมือ หลายท่านอาจจะเคยเห็นฉากในภาพยนตร์หลายเรื่องที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สืบหาตัวคนร้ายจากลายมือในเอกสารกันบ่อยๆ แต่นั่นไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป เพราะในชีวิตจริงเหล่า Secret Service เขาก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าวันไหนทางทำเนียบขาวได้รับจดหมายขู่ที่เขียนด้วยลายมือแล้วก็ พวกเขาจะใช้วิธีการหาตัวผู้ต้องสงสัยได้ด้วยการวิเคราะห์น้ำหมึกที่ใช้เขียน โดยทำงานร่วมกับผู้ผลิตน้ำหมึกทั่วโลก เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลมาตรวจสอบหาแท็กที่อยู่ในหมึก ซึ่งแต่ละชนิดจะมีแท็กต่างกัน ทำให้พวกเขาระบุยี่ห้อและสถานที่จำหน่าย รวมถึงสามารถคาดเดาเวลาที่เขียนจดหมายได้ด้วย จากนั้นค่อยไปสืบหาบุคคลที่เขียนกันต่อไป รู้อย่างนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดต้นทางใช้ดินสอหรือพิมพ์ออกมาจากเครื่องปริ้นล่ะ เขาจะมีวิธีการตรวจสอบกันยังไงนะ แต่เก่งขนาดนี้คงไม่ยากเกินความสามารถหรอกจริงไหม เตรียมเครื่องบินสำรองไว้เสมอ เวลาผู้นำของประเทศอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางไกลทั้งทีจะให้นั่งเครื่องบินปกติแบบคนอื่นไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงต้องมีพาหนะประจำตำแหน่งอย่าง Air Force One เข้ามาใช้ พร้อมกับอารักขาเต็มรูปแบบเพื่อความปลอดภัยแบบขั้นสุด ก่อนที่เครื่องบินเจ็ตของบุคคลสำคัญจะลงจอดนั้น Secret Service ไม่ได้ตามไปประกบอย่างเดียว แต่จะขับเครื่องบินสำรองมาเตรียมรอไว้ที่จุดหมายล่วงหน้าแล้ว เพื่อว่ายานพาหนะหลักที่กำลังเดินทางมาเกิดเหตุขัดข้อง พวกเขาจะได้แก้ปัญหากันได้ทันเวลา มีรายงานว่าการเดินทางครั้งหนึ่งของประธานาธิบดีนั้นต้องใช้คนติดตามกันเป็นพัน เพราะเครื่องบินอีกอย่างน้อยเจ็ดลำบินมาด้วยกัน โดยบางลำใช้บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ รถลีมูซีน ประจำตำแหน่งและอุปกรณ์สื่อสารต่างๆครบวงจร ส่วนลำอื่นที่เหลือใช้เป็นที่นั่งของ Secret Service พร้อมเจ้าหน้าที่อื่นๆอีกหลายร้อยคน เรียกได้ว่าการเดินทางสักครั้งหนึ่งแทบจะต้องจัดเป็นขบวนพาเหรดเครื่องบินเลย ก็แหมระดับประธานาธิบดีไปไหนทั้งทีก็ต้องยิ่งใหญ่เป็นธรรมดาแหละค่ะ วางแผนการเดินทางและที่พัก ถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลใหญ่สุดในชาติ แต่ไม่มีสิทธิ์จิ้มนิ้วเลือกโรงแรมได้ตามใจชอบนะคะ เพราะ Secret Service จะเป็นคนจัดการให้เพื่อความปลอดภัย นอกจากหน้าตาที่พักจะต้องดูดีแล้ว พวกเขายังต้องมีการตรวจสอบประวัติพนักงานโรงแรมทุกคน ถ้าใครเคยทำอะไรไม่ดีไว้ ก็จะแจ้งผ่านผู้จัดการ และสั่งให้พนักงานคนนั้นลาในวันที่ประธานาธิบดีจะเข้าพักไปเลย นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบห้องพักทุกตารางนิ้วว่าไม่มีอุปกรณ์ดักฟัง หรือระเบิดติดอยู่ด้านใน รวมถึงรื้อเอาโทรศัพท์และทีวีในห้องออก แล้วเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้แทน ยังไม่พอ มีการติดพลาสติกกันกระสุนที่กระจกห้องพักทุกบาน ซึ่งตลอดเวลาที่ประธานาธิบดีเข้าพัก Secret Service จะสั่งปิดโรงแรมทั้งสามชั้น คือด้านบนและด้านล่างของชั้นที่พัก รวมไปถึงปิดลิฟต์ไม่ให้คนนอกใช้งานได้ เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด ว่าแต่ถ้าจะปิดกันขนาดนี้จริงๆ เหมาโรงแรมไปเลยน่าจะ work กว่านะคะ รักษาความลับทุกเรื่อง การอยู่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศตลอดเวลา ย่อมทำให้ Secret Service ได้ยินความลับจากปากของผู้นำ รวมไปถึงคนในครอบครัวหลายอย่าง แม้ว่าเขาจะมีหน้าที่หลักคือการรักษาความปลอดภัย แต่การรักษาความลับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เรียกได้ว่าต่อให้ขอร้องยังไง ก็จะไม่มีวันพูดสิ่งที่ได้ยินมาให้ใครได้รู้แน่นอน นอกจากนี้หากเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศชาติสั่นสะเทือนอย่างข่าวอื้อฉาวต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องคู่สามีภรรยานอกลู่นอกทาง Secret Service ต้องช่วยปิดทุกอย่างให้เงียบสนิท ราวกับว่าทุกสิ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยสักครั้ง อย่างในอดีตเคยมีข่าวลือเกี่ยวกับประธานาธิบดี เช่น ฟรังคลิน รูสเวลต์ จอห์น เอฟ เคนเนดี และบิล คลินตัน ต่างก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้ด้วยกันทั้งนั้น แต่ที่สามารถปิดข่าวกันไว้ได้นานมาก ก็เพราะความช่วยเหลือจากพวกเขาที่งัดสารพัดวิธี ช่วยพาเหล่าน้องๆทั้งหลายเข้าทำเนียบขาวได้อย่างแนบเนียนไง มือโปรด้านการสืบสวนสอบสวน นอกจากการเกาะติดชีวิตบุคคลสำคัญแล้ว ซีเคร็ท เซอร์วิส ยังใช้เวลาไปกับการประเมินภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น รวมไปถึงมุกตลกต่างๆ ที่มีกันในโซเชียลมีเดีย ถ้าตรวจพบสิ่งที่อาจเป็นภัยกับประธานาธิบดีขึ้นมา พวกเขาจะสวมบทบาทเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนทันที ซึ่งส่วนงานตรงนี้ทั้งหมด เราเรียกว่าหน่วยข่าวกรองด้านการป้องกันภัย โดยมีเป้าหมายหลักคือการรวบรวมข้อมูลทุกสิ่งที่อาจเป็นภัยต่อประธานาธิบดีทุกรูปแบบ ตั้งแต่ขุดประวัติออนไลน์ เพื่อน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในองค์กรน่าสงสัยด้วยหรือไม่ เรียกว่าเจาะจนรู้ทุกอย่าง ยิ่งกว่าเจ้าตัวหรือครอบครัวซะอีก ซึ่งถ้าตรวจเจอว่าคนคนนั้นเป็นบุคคลน่าสงสัยจริง เจ้าหน้าที่สามารถฟ้องร้องเอาความผิดทางอาญาได้หลายกระทง เหล่าเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายระวังตัวไว้ให้ดี เพ้อไปคอมเมนต์หรือแซวท่านผู้นำเข้าแบบไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วก็ อาจจะโดนพี่ๆ ซีเคร็ท เซอร์วิส มาเคาะประตูแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ